ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ มาอยู่กับผม FAROZER นะครับ นี่มาอยู่กับเกม โอ้ยโอ้ยเกม Roblox มาอยู่กับแบบอ่า นี่ครับแบบนี้แหละครับอาจจะคิดไม่เก่งนะ ก็ มันเป็นแนว Rolplay นะครับท่านผู้ชม อวตาร อ๋อสามารถเลือกทรงผมได้โอ้ท่านผู้ชมแบบโอ้โหเขาเยอะมากเลย โอ้โห ผู้ชม ตา โอ้โหดูอย่างเฟี้ยว เฟี้ยวเกิน แผนที่เหรอ ก็ แต่งตัวก็หมดไปประมาณหกนาทีละ เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้ มีบ้านเนี่ยนี่คือบ้าน โอ้เราสามารถเลือกบ้านได้ อย่างนี้สำหรับ วี ไอ พี เท่านั้นนะงั้น อ๋ออยู่ดีก็ผมก็ได้บ้านมาเลยอ๋อผมอยากได้หลังอื่นนะ <laughs> ผมไม่กดร้องเฉย เราแบบ เราเลือกบ้านปั๊บมันก็จะเด้งบ้านมาให้เลยอย่างนั้นเหรอ บ้านหลังนี้อ่ะผมว่ามันก็ดีนะ ผมอยากเปลี่ยนบ้านนะท่านผู้ชม อืมงั้นไปบ้านแล้วเกาะ อืมเกาะเป็นเรือ พิเศษ นี่อะไร โอ้ โอ้ เช็คอิน เนี่ยเราเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย โอ้ผมอยู่ไหนท่านผู้ชม เฮ้ย อาชีพเว้ย อาชีพอะไรเนี่ยคนขายตั๋ว ผู้จัดการรีสอร์ทเอ้าผมผู้จัดการรีสอร์ทป่ะ โอเค พนักงานผมเป็นพนักงานรีสอร์ทท่านผู้ชม ไปไหนอะเอาไปไหนแล้วเนี่ย เข็นออกไปข้างนอกวะ อ๋อนี่เหมือนเราอยู่เกาะอื่นนะท่านผู้ชมเลยไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ งั้นก็เออไปผมว่ากลับบ้านดีกว่า ป่าที่มืด บ้านนะ ต้องเลือกบ้านเราหรือเปล่า ที่ถูกไว้กดกดบ้านเอากดบ้านไม่ได้กดพิเศษแล้วก็กดนี้ เนี่ยกลับบ้านไงล่ะนี่ อ๋อนี่เราเช็คอินอ๋อไม่ไม่ไม่กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้าน อ๋อกลับบ้านไม่ได้ อะไรวะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย ขับรถเข้ามาได้ไงนะ คุณขับรถเข้ามาได้ยังไง นี่มันโรงแรมผมนะ ฮะ คุณ อ้าวนี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยจะไปไหนอะ ไปไหน แบบเนี้ย ผมว่าแบบเนี้ยนะแบบเออคุณยังไงล่ะ น่าเล่นมากเลยครับแบบเป็นอวตารนะนะ แล้วก็เออ ไก่มันขันอะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่ไงเนี่ยท่านผู้ชมตรงนี้มีคนตรงนี้มีคน ตรงนี้ เฮ้ยมีรถ อีป๊อปสุดแรง อีป๊อปสุดแรง อืมโหคันเดียวเทโอ้โห อุ้ยคุณต้องเป็นเพื่อนเจ้าของบ้านเนาะ ถ้าบุกรุก เป็นโจรไม่ได้เหรอนี่โจร ก็เออโอเคครับท่านผู้ชมเป็นไงกันบ้างนะครับชอบกันหรือเปล่า ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง FAROZER ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม